ฮู้โยโย่อ้าวแล้วครับ สวัสดีครับผมแล้วในวันนี้เจอกับแมวมึน GAMER นะ วันนี้มือวันนี้ทุยทำไมลิ้นพันกันอีกแล้วเนี่ยอ่าวันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของ เติมเงินยังไงให้คุ้มค่านะครับ อันนี้จากที่ผมจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาแล้วนะ เล่นมาแล้วแล้วก็ทำให้รู้ว่า ถ้าคุณ ไม่ใช่สุลต่านนะ ถ้าคุณไม่ใช่สุลต่านนะ คุณอยากเอ่อเติม เอ่อเติมไม่เยอะนะครับ มาดูกันว่าอะไรที่คุ้มค่าบ้างนะครับ สำหรับผมนะ อย่างแรกเลยนะ ม้วนภาพ ม้วนภาพนี้ครับ นี่เรากดเข้ามาดูเลย ม้วนภาพอันนี้นะครับผม มันจะมี ม้วนแบบม้วนภาพขั้นสุดยอดอยู่นะ เนี่ยเลื่อนขั้นม้วนภาพอ่ะ คืออันนี้นะครับ ม้วนภาพสูงส่งอันนี้นะ ม้วนภาพสูงส่งอันนี้ สิบสี่จุดเก้าเก้า ก็คือประมาณ สิบห้า นะ สิบห้า ประมาณ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย กว่าบาทนะ ม้วนภาพอันนี้ มันคุ้มค่ายังไง มันคุ้มค่าตรงที่คุณดู โอ้โห มีของ มันจะปลดล็อกอีกสองช่องเลยนะครับ มันปลดล็อกให้อีกสองช่องนะ คุณสามารถ รับนี่หยกอันนี้ได้นะ รับหินนะ เอ่อ ชุนชิวจ้านก่อก็ให้มานะ มีให้ตัวแดงมาฟรีนะ โอ้โห แล้วก็นี่หยกมาอีกแล้ว หยกมาอีกแล้ว แล้วก็ เอ่อ เนี่ยครับ หยกเยอะ แล้วก็สิ่งสำคัญคืออันนี้นะครับ อันนี้เนี่ย สัญญาขุนพลทอง สัญญาขุนพลทองเนี่ย เขาบอกเก็บสัญญาขุนพลทองครบ หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้นจะผสมได้สัญญาขุนพลทองที่กำหนด ใช้ เขาบอกว่านี่ใช้นิพพานแทนขุนพลได้ ใช้นิพพานแทนขุนพล ได้ ถ้าคุณเล่นตัวทองอ่ะ คุณก็สามารถนิพพานตัวนี้ได้นะ อันนี้คือดีนะครับผม เนี่ย แล้วได้ เนี่ย ได้หินเศษหินดิบมา ได้หีบหินดิบมาอย่างเยอะอ่ะ เยอะมากนะ เพราะนั้นเนี่ย เติมแพ็คเนี่ย คุ้มสำหรับผม คุ้มนะ อ่ะ ต่อมาดู มาดูแพ็คที่สองที่คุณ ซื้อแล้วคุ้มค่านะ นี่ครับ ทุนรายสัปดาห์ต้องเป็นแพ็คแบบนี้เท่านั้นนะ ก็คือนี่ แจกตำลึง แจกขนนกม่วง แจก เอ่อ หินหลีจี้โจอี้นะ หิน เนี่ย หินสมุดแดงนะ อันนี้คือหีบสมุดแดงนี่คือโคตรดีเลยนะ นี่นี่แจกหินดิบอีก และก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ หยกลายมังกรอันเนี้ย อันนี้เนี่ยมันคือเอาไว้กดตัวทองเนี่ย ใช้สำหรับสมัครขุนพลสีทองนะ กดขุนพลสีทองในกิวไอในกิจ เอ่อ พบมังกรทุ่งมังกรนะครับ อันเนี้ยคือดีมาก ถ้าสำหรับต้นเกมเนี่ย คุณยิ่งได้ตัวทองไวอ่ะ คุณสามารถเปิดสมุดได้ เนี่ย เปิดสมุดพวกเนี้ยได้อ่ะ แล้วถ้าเปิดได้ยิ่งเปิดไวมันก็จะยิ่งเก่งเร็วนะครับคุณ เอาล่ะครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่า เป็นแพ็คที่โคตรคุ้มเลยนะ สองแพ็คนี้แล้วนะ สองแพ็คนี้แล้ว อ่า แล้วยังมี มีวิธีเติมที่น่าสนใจอีกนะ เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่ เติมเงินหรูหราตรงนี้ ถ้าคุณเติมเงิน เก้าร้อย ตำลึง หรือ เอ้ย เก้าร้อย หยกเนี่ย ติดต่อกัน เจ็ด วัน มันก็จะแจกของพวกนี้มานะ อืม เนี่ย ถ้าคุณเติม อยากเติมแล้วคุณก็เติมให้ครบ เจ็ด วัน หรือครบตามที่คุณของที่คุณอยากได้อะเนี่ย มันก็จะคุ้มค่ามากเลยนะ กับอีกอันนึง นี่ อันนี้ สามร้อย หยก ถ้าคุณเติม สามร้อย หยก ถ้าคุณกดแพ็คอะไรมาเงี้ย มันก็จะนับให้นะครับ เนี่ย ถ้าคุณเติมพบเนี่ย ครบ เจ็ด วันอย่างเงี้ย มันก็จะแจกของให้ที่ต้องการนะ นี่เลยเป็นการซื้อที่คุ้มค่านะครับผม การซื้อที่คุ้มค่า มาดูต่อ นี่ครับ หรืออันนี้นะครับ ถ้าคุณเติมมา คุณก็จะได้รายวันแบบนี้อีกนะ เนี่ย เพราะนั้นเนี่ย โอ้โห มันคุ้มค่าซะยิ่งกว่าคุ้มค่านะ เออ เนี่ยแหละครับ ก็ เนี่ยเราก็จะมาแนะนำนะครับว่าผมเวลาซื้ออ่ะ คุณก็จะเติมซื้อทำแบบนี้ให้มันคุ้มค่านะครับ เป็นรายวันอย่างนี้นะ คุ้มค่าที่สุด นอกนั้น นอกนั้นผมมองว่ายังไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องเสียเงินซื้อ เอ่อ แพ็คอย่างอื่นนะ ถ้าคุ้มค่าที่สุดอ่ะ คือเนี่ยที่ผมเล่ามาเนี่ยแหละครับ ก็ เอ่อ อันนี้สำหรับสายเติมน้อยนะครับ อาจจะเติม เติม เติมน้อย เติมไม่เยอะ หรือเติมปานกลางก็ได้นะ แต่ถ้าคุณแบบรวยแบบสุลต่านแล้วคุณอยากโหดไวๆอ่ะ โอเค คุณเติมบรรยะบัญญังได้เลย เติมไม่บรรยะบัญญังได้นะครับผม แต่วันนี้นะ มาแนะนำเพียงเท่านี้ละกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ โยโย่โฮโฮ